ก็สวัสดีครับผม <coughs> วันศุกร์ที่ 8 มีนาคมนะครับ อันนี้ ลูกค้าส่งกระจกมาซ่อมนะครับผม แจ้งว่าแกนกระจกหักนะผมยังไม่ได้แกะดูนะ นี่กล่องมันแตกนะกล่องมันแตกจากขนส่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกทุกกล่องเลย นะส่งมาจาก บางปะอินนะครับ บางปะอิน พระนครศรีอยุธยานะโอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลย นี่แกนกระจกข้างขวานะผมหัก โอเคนะเดี๋ยวทำการ เปลี่ยนให้นะครับ โอเคผมก็แยกชิ้นส่วนออกมาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะผมที่มันหักนะนี่ เห็นไหม นี่ครับผมก็นี่ก็จะเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เป็นอะไรแท้แน่นอนนะผมเดี๋ยวซูมดูหน่อย นี่ครับผมแมคโก้ นะ ของเดิมมันก็ นะครับ เป็นแท้แน่นอนนะเป็นเศษชิ้นส่วนที่มันหักออกโอเคผมเดี๋ยวทำการประกอบเข้าไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยผมทำการเปลี่ยนอะไรนะ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ จับกล้องคนเดียวทำคนเดียวนะลำบากหน่อยนะผมอยากรีวิวให้ดูนะครับ โอเคก็เดี๋ยวทำการส่งกลับให้นะครับผม อันนี้ก็ส่งมาซ่อมนะผมก็ไม่ได้คิดค่าส่งกลับเพิ่มนะครับอันนี้ก็อยู่ในเรทราคาค่าซ่อมทั่วไปนะครับผม 1,000 บาทมีทอนนะครับ ถ้าโอนมาพอดีก็ไม่ทอนนะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวแจ้งลูกค้า ให้โอนตังมาแล้วก็จะส่งกลับไปให้นะครับผมขอบคุณครับอ๋อเดี๋ยวลืมบอกนะใครที่อยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกหาช่างซ่อมไม่ได้นะผม ไปถามร้านร้านจะเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะก็ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับผมจะส่งมาหรืออะไรยังไงจะสั่งอะไรไปเปลี่ยนนะผมก็ ติดต่อสอบถามได้ครับผมช่างก๊อฟชลบุรีรับจบให้นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมลากันนะครับ